สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ วันโกนนะคะ ทุกคนเข้าพรรษาแล้วนะคะ ทุกคนเอ้ย ขอโชคขอลาภวันโกนเนาะ วันออกพรรษา โอ้ย แอดเว้าผิดค่ะ วันออกพรรษานะคะ ก็วันพรุ่งนี้เนาะ วันพระ วันนี้เป็นวันโกนนะคะ วันโกนที่เท่าใด 20 โอ้ย วันที่ 20 วันที่ 6 นะคะ วันจันทร์ที่ 6 นะคะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มารับเอาความหมาน มารับเอาความเฮง มารับเอาความปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้เด้อ แอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคน เอามาดูกันเลยจ้าแม่ๆ นะคะ พี่ป้าน้าอานะคะ ทุกท่านนะคะ โอ้ย สว ค่ะ สว ช่องเฮาแฮงมีแต่ สว เด้อค่ะ โอ้ย แม่แฮงแคปบ่เป็นอีหล่า ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ โอ้ย <laughs> มาถามแอด แอดแฮงเฮ็ดบ่เป็นกว่าเก่าค่ะ โอ้ย บ่ได้ว่าสิทันสมัยเด้อ แอดก็ได้ค่ะ โอ้ย ค่อยๆ เฮ็ดไปค่ะ อันขยายแนวใดเนี่ย อันบางอันแอดก็เพิ่งจะรู้นะคะ เพิ่งจะเรียนรู้เหมือนกันนะคะ ทุกคน โอ้ย ใส่ก็อันใส่เบิ่งตั้งแต่อันซีรีส์นี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ โทรศัพท์ อ้าว 7 มาแล้วนะคะ โอ้ย จะแม่นเอาใจ FC ค่ะ เห็นเพิ่นว่า 73 71 นี่ โอ้ย ว่าแต่ 7 แต่ 7 นะคะ 73 71 นี่มาบ่อยนะคะ 73 71 91 อะไรอะ ดูในสถิติวันจันทร์นะคะ ถือว่ามันเป็นเลขที่เดินบ่อยเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็น่าลุ้นค่ะ น่าลุ้นนะคะ มาเบิ่งกันเจ้าที่สิให้ตัวใดค่ะมื้อนี้ สูตรหรือเจ้าที่นะคะ ใครที่ว่าเด็ด ใครที่ว่าเจ๋งนะคะ มาเจอเจ้าที่บ้านแอดนะคะ สิออกพรรษาแล้ว โอ้ย สาธุ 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 สาธุเด้อ จะลูกขอโชคขอลาภเด้อ ออกพรรษานี่เนาะจ้ะเนาะ มีเงินทองไหลมาเทมา มีตั้งแต่สิ่งบ่ดีออกไปค่ะ อันใดมันติดมันขัดอยู่ก็ให้มันออกไปกับออกพรรษานี่ล่ะค่ะ จงไว้แต่แนวดีๆ แนวหมาน แนวเฮง แนวปัง แนวสิได้สามโตตรง เงินล้านเงินแสนนี่ โอ้ย หลั่งไหลเข้ามาแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ เอ้า เพิ่นว่าเนาะ อิหยังเว้าดีก็เอาเว้าเอาว่าซั่น ก็เว้าโลดแล้ว <laughs> โอ้ย มื้อนี้ถืก 500,000 ว่าซั่น โอ้ย <laughs> ซื้อตัวละบาทถืก 500,000 ว่าติ เอ้า เว้าไว้ก่อนเนาะ ถืกเท่าใดแอด ว่าซั่น 500,000 โอ้ย เอ้า เฮาก็บอกไว้ก่อนเนาะ เฮาถืก 500,000 แต่ว่าบ่ได้บอกเด้ แต่ว่าไม่ได้ไอ้นี่เด้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกเด้ว่าจะงวดไหน <laughs> มันต้องมีสักงวดละสิได้ละ อนาคต อนาคต อ้าว 75 ทุกคน โอ้ เอาแล้วครับ บ่แม่นเลขธูปแอดมีแต่ 7 กับ 5 บ่ <laughs> 75 นะคะทุกคน เพราะว่านะคะ แอดจุด หวยอาทิตย์ก่อนนี่ก็ได้ 7 กับ 5 751 752 นะคะ แล้วก็อีหยังอีกตัวหนึ่งนั่นแหม ลืมค่ะ เอาคือได้ 7 มารอลุ้นกันนะคะ ตัวนี้จะ 75 อะไรนะคะ เอามาแล้วค่ะ เม็ดเดียวเฮาเอาแล้ววะ มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นทุกคน มีสิทธิ์ลุ้นนะคะทุกคน โอ้ย นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแอดก็ทยอยปล่อยแนวทางให้เรื่อยๆนะคะทุกคน เว้นจังหวะหน่อยนะคะ เว้นจังหวะนะคะ คลิปละชั่วโมง คลิปละอะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคน เวลาแอดทำคลิปทำอะไรแล้วก็โหลดพร้อมกันนะคะ บางทีนะคะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนะคะ ประมาณจะเว้นไว้ประมาณชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลงให้ FC ได้หายใจหายคอหน่อยเนาะ <laughs> แอดเจ้าขึ้นลงกระหน่ำแถว เอานี่เด้อค่ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันค่ะทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ วันนี้วันโกนนะคะ มันจะมาไหมนะคะ เลขไอ้นี่เนาะ อ้าว ออกพรรษาบั้งไฟพญานาค มีแล้วบ่เฮ้ย ห้วย มันมีอีหลีบ่บั้งไฟพญานาค ห้วย 75 งามอยู่เด้ทุกคน อย่าสิว่าเด้อ คือบ่ 75 งามอยู่เด้ เป็นตาออกอีหลีเด้อค่ะ มันก็น่าออกจริงๆนะคะ 75 นี่ทุกคน แต่มันก็ไม่ยอมมาสักทีเนาะ งวดก่อนนี่เลขธูปให้ 7257 หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ หวยออก 68 <laughs> หวยออก 68 กับ 45 นะคะ เฮ็ดเซเวอยู่ ไปตัวใดละแอด ว่าซั่น ห้วย ไปตัวมันบ่ออกอะ ตัวมันบ่ถืกหั่นล่ะค่ะ โอ้ย มีคู่โตยกเว้นตัวออก ปีนเผาปั๊บเลย โอ้ 850 แอดสิออกอยู่บ่ฮื้อนี่ 580 นี่จังได๋ผีจังตั๋วคักแท้เฮ้ย เอาลองดูนะคะทุกคน 57 ตัวที่ 2 จะเป็นตัวที่ 3 นะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ มื้อเช้านี่ฝนตกเด้จ้ะ ตอนนี้ประมาณ 9 โมง 10 โมงนะคะ ตอนนี้ 10 โมงแล้วมั้ง 10 โมงหรือ 9 โมงนะคะ แอดก็บ่ได้เบิ่งนาฬิกา เฮ้ย มาจุดธูป เมื่อเช้านี่ โอ้ย ฝนตกตั้งแต่ตี 4 นะคะทุกคน แอดก็นั่งเฮ็ดแนวทางอยู่เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ทำนะคะ หลับค่ะทุกคน เพลีย เบิ่งซีรีส์หลายก็เมื่อยค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน โอ้ย แอดก็ โอ้ย ฝนตกดีดีบ้านแอดเนาะ ตกทุกวันเลยนะคะทุกคน ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่ม ข้อยว่าแม่นฟ้าสิระเบิดค่ะ น่ากลัวมากนะคะ ส่งท้ายเขาเอิ้นอิหยังเกาะ ปลายฝนต้นหนาวบ่ค่ะ โอ้ย ยามหนาวพวกเจ้าก็สิได้ยินข่อยจ่มอีกเด้อ คือมันหนาวแท้ สิว่าซะล่ะ อ่ะ 75 มาแล้วนะคะ ตัวไหนดังเนาะ อุ้ย 75 ทุกคน งามอยู่เด้ เว้าก็เว้าเถอะ มื้อนี้เป็นตาเลขคี่มาบ่วันจันทร์ 75 หยัง เอางามๆ เด้อ อุ้ย ลูกขอสามตัวตรงเลยนะ ลูกสิใส่จัก 10 บาท ก็ยังว่า 10 บาทนี่ก็ต่อลมหายใจไปได้เป็นอาทิตย์เป็นนี่พุ้นเด้เนาะ ใส่จัก 10 บาทนะคะทุกคน โอ้ 75 หยังเนาะ บ่แม่น 752 ตัวเก่านั่นบ่จ๊ะ <laughs> ธูปข่อยคือมีแต่ 7 กับ 5 แท้ แสดงว่ามื้อแลงมี 7 มี 5 มาบ่คะ โอ้ย เอา 5 มาให้หนูแหน่เด้อ 5 หยังก็ได้ค่ะ 58 แฮงดีเด้อ แต่ว่าแอดชอบตัวไหนมันไม่ค่อยมานะคะ จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ 55 นะคะทุกคน 55 51 57 15 นะคะ 15 75 นะคะ เลข 1 กับเลข 7 อย่าลืมเด้อ โบราณเพิ่นว่าตัวเดียวกัน ว้าย บ่แม่น 2 ตัวเก่าหั่นบ่ทุกคนนี่ เอา บ่แม่น 752 บ่เฮ้ย เอา บ่แม่นแอดจับเลขธูปตัวเก่าบ่ เอา นั่น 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 เบิ่งหัวมันกันโลดนั่น มันคือโค้งแนวนี้ล่ะจ้ะ โค้งคือเลข 2 ตัวเก่า ถึงงวดก่อนได้ 752 เหมือนกันนี่แหละค่ะ งวดก่อนนี่ก็ 752 นะคะ งวดนี้ก็สิบ่คือเก่าอีกบ่ <laughs> บ่แม่นมันมีแต่ธูปอันเดียวนี่บ่คะทุกคน <laughs> ห่วย แม่นคักๆ ละนั่น เลข 2 บ่จักนี่ แอดว่านี่ โอ้ย ได้ธูปตัวเก่าบ่เฮ้ย โอ้ย เดาเอาเด้อค่ะ เอ๊ะ หรือบ่แม่น เอ๊ะ ถ้าเลข 2 มันต้องมีหัวแล้วหรือเปล่านะคะ เอา รอลุ้น รอลุ้นนะคะ งวดก่อนนี้เจ้าที่ให้ 752 ฮานอยออกกระหน่ำเลยนะคะ วันนี้ปังอีกนะคะทุกคนนะคะ จะตัวไหนก็ดีนะคะ ตัวใดก็ซ่างว่าแต่ลูกถืกนำแหน่เด้อ จะเอาตัวปังๆ มันๆ แฮงๆ โอ้ แต่ว่างวดนี้มัก 58 คักจ้ะ 058 658 นี่ โอ้ย งวดก่อน 658 650 แอดมีคู่ 65 ค่ะ ยกเว้น 654 นะคะ แอดไม่มีนะคะ มันออก 654 โอ้ เหลือใจคักค่ะ วาสนาอีสวย ป๊าด เลขคืองามเลยทุกคน เลขหยังนี่ 6 เด้นั่น ป๊าด 756 บ่ค่ะ โอ้ เรียงเลยนะคะ 567 นะคะทุกคน 6 เด้นี่ แม่นบ่ เบิ่งซอยกันแหน่ บอกแอดแหน่ โอ้ย ตาแฮงบ่ดี หามันนี่ <laughs> ขออภัยค่ะ พูดไม่เพราะนะคะ ตามันเป็นฝ้าๆ ฟางๆ มันเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนหลาย 755 หรือ 756 เลข 6 เนาะทุกคน ถ้าเลข 5 มันจะเป็นตรงๆ นะคะ เลข 6 นะคะ เลข 6 หัวหาย ห่วย เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือ 755 แท้ 756 เนาะ สงสัยต้องไปดูในคลิปค่ะ แอดดูรอบนอก โอ้ 6 ค่ะทุกคน 6 ค่ะ นี่เบิ่งข้างนอกนี่ มันขีดจางๆ นะคะ บ่ได้เบิ่งในกล้องเนาะ เอ๊ะ เลข 5 มันไม่ใช่ เลข 5 มันต้องเป็นขีดตรงๆ นะคะเนาะ ป๊าด เจ้าที่คือให้เลขงามแท้ค่ะทุกคน ป๊าด เลขงามคัก โอ้ย สาธุ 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 มานะแม่ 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 แม่ แม่ สามตัวตรงนะคะ 756 นะคะ โอ้ย แต่แอดเห็นเป็น 755 นำเลยเนี่ย 755 756 บ่ทุกคน มันเป็นเลข 6 นะคะ นี่ดูข้างนอกเป็นขีดอยู่นะคะ แต่บางๆ นะคะ บางๆ ค่ะ ขีดบางๆ นะคะ แต่ว่าในคลิปเหมือนจะไม่ค่อยเห็น เอา ผู้ใดเห็นเป็นเลขใดคะ ผู้ใดตาดี เอาเบิ่งกันเอาเด้อค่ะ 756 นะคะ 756 ดูจังหนึ่งก็เป็น 755 นะคะ อ้าว แม่นบ่ 756 เหรอคะ เรียงเลย ป๊าด เจ้าที่คือให้เรียงงามแท้ค่ะ 756 นะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ อุ้ย หมาน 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 รวย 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 เฮง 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 ปัง ปัง ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้ะ เอฟซีเด้อ มีแต่คำว่ารวย มีแต่คำว่าโชคดี มีเงินไหลมาเทมานะคะ คิดเงินให้ได้เงินนะคะ คิดทองขอให้ได้ทองนะคะ 100 ล้านขอให้ได้ 1,000 ล้านเนาะ คิด 10,000 ให้ได้ 100,000 คิด 5,000 ให้ได้ 300,000 ไปเพิ่นซั่นเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีจ้า สาธุ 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 มื้อแลงถืก 500,000 600,000 นะแม่ สาธุเนาะ <laughs> เว้าไว้ก่อนเนาะจ้ะ เว้าไว้ก่อนนี่ล่ะ สาธุ ปากพารวยเด้อจ้ะ 756 สามโตตรง มื้อแลงลูกสิถวายกล้วยเลยจ้ะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันพระนะคะ วันออกพรรษาพอดีนะคะ เดี๋ยวสิได้มีเงินซื้อบักหมาก บักไม้ บักไหลเนาะทุกคน ซื้อบักหมาก บักพร้าว กล้วยจั่งซี้มาถวายเด้อ สาธุ ดอกไม้ดอกไหลนะคะ เป็นเงินเป็นทองหมดนะ ให้ลูกถืกนี่สามโตตรงเด้อจ้ะ รัฐใดก็ดี <laughs> ว่าแต่ลงนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ อู้ ลูกถืกนี่ลูกสิถวายเลยมื้ออื่น พอดีละมื้ออื่นก็วันพระใหญ่เนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้ะทุกคน รวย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 เด้อ